แป๊บนึงนะแล้วแบบมุกมาทำไมก่อนวันนี้
โทรปลุกเขา
มันเป็นสิ่งที่หลายๆคนยังไม่เคยรู้มาก่อน
เขาปลื้มเธอมากเธอน่ารัก
เออเขาก็เลยแบบบอกมุกไง
รู้สึกไงคะที่แบบอุ้ยอุ้ยอยู่เป็นออกมาเราได้คู่พิกเล็ตอะไรอย่างเงี้ย
เขาอาจจะรู้สึกเฉยๆก่อนก็ได้ให้เขาพูด
<laughs> ก็ดีใจไงแบบเออได้ถ่ายกับหนูอะไรเงี้ย
เนี่ยมันล็อกคำตอบเห็นปะ พี่วิกไม่ได้แล้วอะตอนที่มุกนอนกับพิกเล็ต
ใช่ใช่
เออ
แม่สุติวิดีโอคอลมาอยู่นั่นอ่ะแล้วจากที่แบบเราเป็นแบบเหมือน bad boy มา
ไม่ได้แบดบอยเว้ย
เนี่ ยขอถาม
แบบ
เขาลือกันบอกว่าเอาเขายก bad boy อย่ายุ่งเลยนะคนนี้เด็ดขาดเลยนะ
เขาบอกเพื่อนว่าเลิกเจ้าชู้ได้แล้วนะครับดูผมเป็นตัวอย่างในตอนนี้ทำไมถึงได้หวานอะไรขนาดนี้
กับเราอะอยู่ด้วยกันมา5 ปีได้อะมันเหมือนกับพี่อดทนมากจนแบบยอมค่ะ
จบ
สวัสดีค่ะ พบกับมุกวันละนิ
มุกวันละนี้
เฮ้ยไม่ใช่ อันนี้คือช่อง Piglet and Twins
วันนี้นะคะ Piglet and Twins นะคะอยู่กับมุก วรนิษฐ์นะคะแล้วก็
วิกเตอร์ชัชวินนะคะ
หน้าคุ้นๆนะแขกรับเชิญแต่ละคน
หน้าคุ้นๆนะคะนี่มันหลุดมาจากโฟคิงนะคะ
เอ้ยโห
หลุดมาจากโฟกิงอะไรหลุดมาจากห้องเมื่อเช้านั่นแหละ หนูโทรมาปลุกเขา
เดี๋ยวแป๊บนึงนะแล้วแบบมุกมาทำไมก่อนวันนี้
นี่
มันแบบฉันมาทำไมฉันมาทำอะไรที่นี่
แล้วเราจะมาคุยเรื่องอะไร
อ้าวก็จะมาคุยเรื่องคู่ของเธอไง
อะไร
เขายังไม่ค่อยรู้รายละเอียดกันว่ารู้จักมักจีกันยังไงนี่เป็นแม่สื่อจริงๆหรือเปล่า
มักจี ใช่มันเป็นสิ่งที่หลายๆคนยังไม่เคยรู้มาก่อน
ไม่ใช่ความลับแต่แค่ยังไม่ได้บอก
ใช่ จุดเริ่มต้นนะคะมันมาจาก
ทำไม
พี่วิกเล่าสิ
เอาก็พี่ชอบหนูก่อนพี่
อ่ะ
หน้าแดงแล้วอะ
เขายังไม่ได้หน้าแดงเลยแล้วแสงมันลง
มัน reflect จากอันนี้ ตอนนั้นถ่ายละครเสร็จใช่ไหม แล้วตอนนั้นเขาก็เลยคุยกับมุก
เขาปลื้มเธอมากเธอน่ารักไง
เออเขาก็เลยแบบบอกมุกไง
ครั้งแรกที่วิกเตอร์เจอกับพิกเล็ตก็คือตอนไหน
โอ้ยนานมากแล้วอ่ะครั้งแรกนานมาก
อันนั้น
ครั้งแรกนานมากคนเนี้ยเขาโปรโมทเพลงใช่
ชูก็อาย
คนนี้เป็นพิธีกรอยู่
ชูการ์อาย แล้วก็มาเจออีกทีก็โปรโมทเพลงเออแต่ว่ามัน
แต่ว่าเขาได้เจอพิกเล็ตแบบเยอะๆตอนที่มาถ่ายซีรีส์ด้วยกัน
ละคร
ใช่ใช่ใช่แต่อยู่ดีๆจะเข้าไปจีบมันก็ยังไงไง
แล้วไม่เดี๋ยวแต่ตอนที่ได้ถ่ายซีรีส์เนี่ยรู้สึกไงคะที่แบบอุ้ยอุ้ยอยู่เป็นออกมาเราได้คู่พิกเล็ตอะไรอย่างเงี้ย
เขาอาจจะรู้สึกเฉยๆก่อนก็ได้ตอนนั้นเพิ่งไปถามอะไรเยอะ
เอาเหรอ
ให้เขาพูด
เนี่ยพอตอนเปิดมาแล้วอ๋อหน้าได้คู่พิกเล็ตแล้วยังไงแล้วยังไง
แล้วก็ดีใจไงแบบเออได้ถ่ายกับหนูอะไรเงี้ย
เนี่ยมันล็อกคำตอบเห็นปะ หนูไม่เขาก็บอกว่าอ๋อเฉยๆอะไรเงี้ยหนูก็ไม่มีปัญหากันหลังกล้องอีก
เออ ไม่
เอาก็โอเค
จริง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 ดีใจดีใจ
ตื่นเต้นอยู่แล้ว ใช่
ดีใจดีใจจริงๆตอนนั้นถ่ายปิดกล้องใช่ป่ะ เราก็ยังไม่ได้นี่กันนี่ใช่ไหม
ยังไม่ได้แบบว่าปิดกล้องก็เขาหายไปเว้ยพอปิดกล้องปุ๊บเขาไม่ยอมเขาไม่ทักมาเลยเราก็แบบอ้าวเขาไม่ได้ชอบ
เออเขา
มึงไม่ได้ชอบแล้วล่ะ
เราแล้วล่ะ
ระหว่างนั้นอ่ะตอนนั้นอ่ะคือทักมุกไปละ
โอ้โหทักมุก
คือคุยกับมุกแล้วตอนนั้นอ่ะที่ถ่ายไป
มุกก็โทรคุยกับพี่วิกเกือบทุกวัน
ใช่ใช่
เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่ามุกกับ พี่วิกอะ
พี่วิกก็สนิทกันมาก
ใช่
เพราะว่าเจอกันมาตั้งแต่ตอนค่าย
ตั้งแต่เด็กๆแล้ว
ใช่ไหม
แรกๆแล้ว พอคุยกับมุกมันก็เหมือนกับว่าเราต้องแบบเอ้ยต้องเช็คใจตัวเองไงเราต้องแบบเช็คตัวเองว่าแบบเออ
ชอบจริงๆไหม
ใช่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งระหว่างนั้นเนี่ยมันก็มีแบบมุกก็สนิทกับพิกเล็ตประมาณหนึ่งเพราะว่าเราก็ถ่ายรายการด้วย
อ่าตอนนั้น
ถ่ายรายการด้วยกัน
กัน
ใช่ใช่ใช่
มุกก็จะเป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรก็เป็นคนกลางแหละเพราะว่าเราก็เข้าข้างพิกเล็ตด้วยแล้วเราก็เข้าข้างพี่เราด้วยเราก็อยากให้ทั้งคู่อ่ะแบบบรรจบกันด้วยดีแต่
อ่า
เออ
ว่าแบบตอนนั้นน่ะก็แอบถามพิกเล็ตว่าเออพี่วิกนี่ยังไงพิกเล็ตก็บอกว่าก็เพื่อนๆกันนั่นแหละก็แบบตอนนี้ไม่มีอะไรนะก็เป็นแค่เพื่อนกันเราก็คิดในใจแล้วพี่ชายเราแห้วไหมวะ
เออ
ตอนนั้นมุกก็พูดคำนี้
อุ้ยพี่วิกไม่ได้แล้วว่ะแบบมันไม่ได้จริงๆเพราะว่ามันไปไม่ได้จริงๆเนี่ยตอนที่มุกนอนกับพิกเล็ต
เออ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  ใช่ใช่
เออ
นอนอยู่แล้วก็แม่จุติวิดีโอคอลมาวิดีโอคอลมาอยู่นั่นวิดีโอ
เออ
ทั้งวันมุกก็บอกว่าพี่วิก
เออ
ตัวโจทย์
แม่จุติแน่เลยแบบ
ใช่ใช่มุกนี่แหละคือตอนนั้นอะที่หนูจำได้ไหมที่เขาบอกหนูว่าเขาตอนแรกอะเขาคิดว่าเมฆอะเป็นแฟนหนู
เออ เป็นแฟน
ใช่
เพราะว่าตอนแรกเอ๊ะใช่วะมุกพูดทีแม่งใช่แน่เลย
เออ
มุกบอกด้วยเหรอมุกบอก
เออมุกพูดทีตอนนั้นเขาก็คิดเลยไงว่าแบบ
โอ้โห เป็นเรื่องใหญ่
เออเมฆแน่เลยว่ะสงสัยเราแบบจบแล้วเออ
โทรมาทั้งวันแล้วก็มีหลังจากนั้นนะพี่ไปเจอกันตามงานด้วย
เอ
ใช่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 
ป่ะ
อ
ใช่ใช่
รายงานตลอดเหรอ
อะไร ก็ปรึกษาไงว่าแบบเฮ้ยมุกเขาทำอย่างนี้แปลว่าอะไรวะเฮ้ยมุกคนที่มาหามึงคือใครวะ
แต่ พอไปเจอกันตามงานก็ดูไม่มีอะไรนะ
สิ่งที่มุกกับวิคเตอร์ไม่รู้ก็คือพิกเล็ตอ่ะเป็นเพื่อนกับเมฆตั้งแต่แบบ
ใช่ตั้งแต่เด็ก
เด็กมาก
เด็กมาก
ๆตอนนั้นไม่รู้
ที่แบบ คือแบบที่บ้านสนิทกับเมฆมาก
แต่ทำให้เรารู้นะว่าเขาเป็นคนแบบปากไม่ตรงกับใจเท่าไหร่อะพิกเล็ตอะ
ใครพี่เหรอ
เออแล้วตอนนั้นพิกเล็ตก็บอก
จริงเหรอวะ
ไม่
แม่ไม่ต้องมาจริงเหรอวะแบบ
ไม่หรอกไม่มีหรอกมันแบบเรายังไงเราก็แค่เพื่อนกันนี่ว่าอย่างงี้
ก็คิดอย่างนั้นอะ
เราไปชอบเขาตอนไหน
ก็เขามาเป็นเพื่อนเราอะแบบเป็นเพื่อนไปเรื่อยๆอะหมายถึงแบบเป็นเพื่อนอะเข้าใจว่า
มันเริ่มยังไงอะจากที่แบบพิกเล็ตรู้สึกว่าเออเพื่อนแล้วมันเปลี่ยนไปตอนไหน
ไม่เล่าจริงเหรอ
อ้าว
อ้าว
เราจะถ่ายทำไม
ก็
เออ
ล่ะเนี่ยก็มาเล่าดิ
ก็เนี่ยบอกเขาว่าเขาก็รอฟังอยู่เนี่ย
โอเค ตอนนั้นนะก็รู้สึกว่าแบบเขาสบายใจอะตอนนั้นเราไม่ได้มีใครแล้วเรารู้สึกว่าโอเคเราจะเป็นสาวโสดอะเหมือนสาวโสดอะ
เออเออเออ
เข้าใจปะอยากมีความสุขในแบบที่แบบมีใครมาคุยแล้วเราก็เป็นเพื่อนกันไปได้อะไรอย่างเงี้ยแบบคุยแล้วถูกคอแต่มันถามว่ามีคนอื่นจีบไหมก็มีแต่พอคุยแล้วถ้ามันไม่ได้ชอบเราก็ไม่ได้แบบอะไรต่อไม่ได้อยากจะคุยกับคนนั้นต่อแต่พี่วิกอะคุยต่อแล้วก็ตลกดีสบายใจดีเหมือนเป็นเพื่อนเหมือนเป็นพี่ชายอีกหนึ่งคนด้วยอะแต่ว่าตอนที่เขาแบบว่า
อืม อืม
อะไร
เฮ้ยอะไรอยู่ๆก็เขิน
อะไรอ่ะ
เขามาขอเป็นแฟน
เอ้ยเขามาขอยังไงเขาขอยังไง
เขามาขอเป็นแฟนก็คือว่าวันนั้นอะมันเป็นวันปีใหม่
เอ้ยทุกคนอยากรู้ เออ
แล้วทีเนี้ยเขาอยู่บ้านของแบบเหมือนฉลองบ้านตัวเองอะใช่ปะ
เออ
กับครอบครัวกับครอบครัว
กับครอบครัว เขาก็โทรมาตอนแบบว่าตอนเที่ยงคืนเป๊ะอะเขาดาว
อ่ะเขาดาวเขาดาว
โทรมาเขาดาวนึกออกปะแล้วมันก็แบบ5 4 3 2 1แล้วก็จุด บุ๊ก
เออเออเออ
แต่เราไม่ได้อยู่ด้วยกันนะนั่นแหละแล้ว
อยู่ในสาย
เขาก็แบบสารภาพรักกับเรา
<laughs> พี่แจมขำ
แล้วเขาก็บอกว่าอย่าเป็นแฟนกับเราตอนนั้นเรายังไม่รู้ว่าเอ้ยเราจะมีแฟน
เออ
เลยไหมวะอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ
เออ ควรยังไงดี
เราก็ไม่แบบไม่ได้ตอบแบบว่าเย้หรืออะไรนะแบบไม่ได้พูดอะไรต่อใช่ป่ะแต่เราก็ยังคุยกันต่อมาเรื่อยๆ
อ่ะคือไม่ได้ตอบรับ
แบบอย่างนั้นแต่ดูดิเนี่ยขนาดไม่ได้ตอบรับนะ
อ่ะ
คือเขาว่าไงรู้ไหม
ไปไง
เขาอาฮะ อาฮะ
ไม่ตอบฮะเหรอ
เป็นแบบเป็นสายอาฮะอย่างเงี้ย
ขอถามฝั่งนี้บ้างดีกว่าว่าแบบอ่ะแล้วจากที่แบบเราเป็นแบบเหมือนแบดบอยมา
ไม่ได้แบดบอย
เออ
เนี่ยขอถาม
เว้ย
แบบแล้วแบบ
คือคนนี้เขาจะรู้ดีอย่างพี่เพชรเข้ามาแกมมี่เพชรก็ไม่เคยเจอพี่วิก bad boy เห็นเขาลือกันบอกว่าอ๋อเขาคนนี้
เออ
bad boy นะอย่ายุ่งเลยนะคนนี้เด็ดขาดเลยนะ
หนูเจอตอนหางหางแล้วหางหาง
โอ้
ห่างๆแล้วเออเขาบอกเพื่อนว่าเลิกเจ้าชู้ได้แล้วนะครับดูผมเป็นตัวอย่างเออ
หางหาง
status อยู่ใน Facebook
เออ
เอาพี่วิกเล่าซิว่าแบบอะไรมันจุดเปลี่ยนแบบทำเพราะว่าเราชอบคนนี้มาก
บ้าบอเราก็ไม่ได้เกเรอะไรขนาดนั้น
เออใช่
เราก็เป็นแบบแค่ผู้ชายธรรมดาคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยที่แบบ
เกเรเหรอ
<laughs> ใครๆขำเลยมุก
ๆไม่ได้ถามหรือว่าอ๋อพี่ไม่ได้เกเรขนาดนั้น
เออเราก็เป็นผู้ชาย เหมือนแบบผู้ชายทั่วไป
เอ
อะไรอย่างนี้เออแต่ว่าก็แบบพอมาเจอแบบคนนี้แล้วคืออย่างที่มุกก็บอกมาว่าเขาแบบเขาเป็นคนดีนะอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราทำไม่ดีอ่ะเราก็คือทำให้ผู้หญิงเสียใจเพิ่มอีกหนึ่งคน
อ เออ ใช่แล้วตัวมุกเองอ่ะก็เป็นเพื่อนเขาด้วยเออ
เออมุกก็เลยบอกว่าอย่าทำอย่างนั้นนะอะไรอย่างเงี้ย
คนนี้แบบห่วงมากแต่ว่าดีใจมากนะเพราะว่าแบบเห็นทั้งคู่แบบคบกันแล้วก็พากันไปเหมือนดีขึ้นทั้งคู่อ่ะพูดแบบพี่วิกไม่ได้เกเรแบบว่าแนวเจ้าชู้แบดบอยนะแต่พี่วิกก็จะมีความใจร้อนมีความแบบทื่ออะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนเนี้ยคือคนละอย่างแบบพลิกอย่างเงี้ย
เออ ครับ เออ
จริงเหรอ
เลยอ่ะ
เออ
ตอนนี้เขาเป็นแบบสงบเสงี่ยมอะกลัวเหมือนกลัว
พอแล้วพอแล้ว
เราอะ
ไม่ได้กลัว
ไม่มันพากันไปดีขึ้น
ใช่มันแค่แบบมันก็ควรที่จะโตขึ้นเออ
แล้วมุกในฐานะเพื่อนมุกมองว่าความรักของสองคนนี้เป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ก็ไม่น่าห่วงอะไรแล้วล่ะห่วงตัวเองดีกว่าเราอะห่วงตัวเองดีกว่าเราตอนนี้ก็คือแบบ
ดึงดราม่าเลยว่ะเศร้าเลยว่ะเฮ้ยมาสัมภาษณ์มุกดีกว่ามา
เฮ้ย ตื้อ
ย้ายโต๊ะมาครับเอาละฮะคุณผู้ชมวันนี้
ไม่คลิปสัมภาษณ์มุกสัม้ไปแล้วนะ
สัมไปแล ว
เอาสัมไปแล้วเหรอ
คะในคลิปนี้
เออ
อ๋อโอเคโอเคไม่
เออสามารถไปดูได้มุกมีการสัมกับพี่แจมไปแล้ว
ไม่ดราม่าละโอเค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 
ใช่ ไม่ดราม่าค่ะ
อ่าก็รู้แล้วว่าแบบจีบกันยังไงอะไรยังไงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วแบบการดูแลความสัมพันธ์ในตอนเนี้ยทำไมถึงไม่หวานอะไรขนาดนี้มัน5 ปีแล้วไม่ใช่หรอ
เป็นเรื่องของความสบายใจเว้ย
เอาอย่างเงี้ยมุกเอาอย่างเงี้ยนะแป๊บนึงอย่าเพิ่งนะ
เออ ค่ะ
ปกติอะมุกฝันถึงแฟนมากๆตอนกลางคืนแต่ว่าฝันถึงแฟนนี่นอนแล้วอย่างเงี้ย
ฝันถึงแฟน
ฝันถึงแฟน
แต่ว่าฝันว่า
ฝันว่าพี่วิกตายเมื่อคืนนี้
จริงเหรอ
จริงก็คือพี่อะอยู่ในรถแล้วพี่ก็ฆ่าตัวตาย
อืม เออ
อ่ะฮะ
โดยการ
เอาเค้กอุดหน้าตัวเองอุดหน้าตัวเอง
แล้วพี่เลยก็ร้องไห้อย่างหนักว่า
พี่เอาเค้กอุดหน้าตัวเองตายอยู่ในรถคันนั้นอะ
ไม่เราไม่เลยแล้ว คิดกลับกันว่าเขาต้องอยากตายขนาดไหนวะ
แล้วพี่แจมบอกว่าโหเธอกดดันเขาอยากฆ่าตัวตายเลย
เอา
แล้ว
คือพี่ฝันถึงพี่วิกบ่อยมาก
เออ
ตลอดเลยแบบฝันตลอดอะว่าพี่วิกไปแบบ
โอ้
อะไรมีคนอื่นหรือเปล่าขนาดไม่มี
เนี่ยและในทุกๆวันและในบางวันก็จะตื่นเช้ามาด้วยการที่พี่รับโทรศัพท์แล้วก็พี่เลยก็เมื่อคืนหนูฝันถึงพี่ด้วยหนูฝันว่าพี่อ่ะอย่างนี้อย่างงู้นอย่างนั้นกับหนูแล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่เราแบบฮะอะไรนะซึ่งมันไม่ได้ใกล้เคียงหรือว่ามันไม่ได้มีในชีวิตจริงเลยปกติเราฝันเนี่ยมันจะต้องแบบมีอะไรที่มันแบบ
เออ เชื่อมโยงหน่อย
เชื่อมโยงหน่อยว่าแบบไปเจออะไรมา
เออ
เราก็ถามเลยว่าเมื่อคืนหนูได้ดูอะไรมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยหนูดูหนังหนูอ่านอะไรมาหรือเปล่าก็ไปฝันอย่างนั้นอะไร
เออ
เพราะฉะนั้นนะวิธีที่พี่วิกกับเราอะอยู่ด้วยกันมา5
อย่างเงี้ย
ปีได้อะ
เออ
มันเหมือนกับพี่วิกอดทนมากค่ะตัดจบค่ะ
จบจบค่ะมันไม่
คู่เนี้ยสิ่งที่เห็นคือใจเย็นแล้วก็เหมือนไม่ปล่อยให้อีกคนนึงอ่ะเสียใจอยู่นานๆพยายามจะเคลียร์กัน่
ใช รู้ได้ไงอะเอา
เออ
อ้าวก็เป็นเพื่อน
เฮ้ย
จากการ
เธอนะ
ใช่
สังเกตการณ์
ไม่แต่ว่าจริงๆมันเป็นเรื่องจริง
ใช่
ใช่
ทุกคู่คือมันไม่ได้เกี่ยวว่าเขาเราเป็นยังไงมีเรื่องแตกต่างเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องของความใจเย็นนะพี่ว่ามันเป็นเรื่องของความที่แบบมีอะไรก็ต้องคุยกันสมมติว่าเรารู้อีกแล้วว่าฝั่งเนี้ยเขาเสียใจอยู่ก็ไม่ควรจะปล่อยไว้นานรีบเคลียร์รีบจบอะไรอย่างเงี้ยหรือบางทีเขาจะรู้เว้ยพี่สมมติพี่หงุดหงิดพี่อะไรอย่างงี้อยู่ใช่
ใช่
เออ
ไหมเขาเหมือนกับว่าแบบเรื่องเนี้ยเขาไม่โอเคเขาอยากจะพูดแต่เขาเลือกที่จะไม่พูดตอนนั้นเว้ยแล้วพอพี่เย็นลงแล้วเขามาพูดอะแล้วพี่มารู้ทีหลังว่าอ๋อเขารอกันเขากำลังรอเรา
มันเป็นแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
เขากำลังรอเรา calm down ก่อนแล้วก็แบบค่อยพูดทุกครั้งมันเป็นอย่างนี้มันเลยทำให้แบบยังโอเคทุกอย่างมันยังโอเค
เออ
นี่เร่งเครื่องมากแต่นี่เป็นคน
เราเป็นคนชอบเร่งเครื่อง
นี่ก็จะเป็นคนแบบว่าเอ้ยยังไง
เออมีวิธีเขามีศิลปะเขามี
เขาประนีประนอมเก่งใช่ใช่
ใช่เป็นคนมีศิลปะ
ศิลปะ
เขาประนีประนอมเก่ง
ในการพูดประนีประนอมมากเป็นคนใช้จิตวิทยาในการคุยกับคน
ทำไมไม่เอาศิลปะนี้มาใช้แบบคุยรู้จักกับเพื่อนใหม่บ้างเออมี
กับคนอื่นใช่ป่ะ
นั่นน่ะดิ
เพื่อนคนเดียวเป็นมุกเนี่ยตอนนี้
นั่นน่ะดิ
ไม่มี
นี่มุกกี่เทปแล้วเนี่ย นี่มุกปลาไปกี่เทปแล้วเนี่ยใน channel วันนี้เนี่ย
ไม่นี่เพิ่งแบบโชว์เพิ่งนิดหน่อย
หน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย
โอเค
อ่ะวันนี้ประมาณนี้เนาะ
ใช่ค่ะก็ ไม่มีอะไรจะพูดค่ะ
ใช่มุกก็ต้องบอกว่ามุกอะยินดีมากที่ได้เป็นแม่สื่อให้กับสองคน
ไม่ใคร
ใช
นี้
ขอบคุณมุกด้วย
ถึง่แม้ว่าไม่มีมุกเขาก็อยู่ด้วยกันแหละเขาก็รักกันอยู่ดีแต่ว่าเราก็ยินดี
ไม่ได้หรอก
มี ไม่มีมุก
ถ้าไม่มีมุกอ่ะ
เป็นสายซับไงมีความมั่นใจเวลาเขามีปัญหาแล้วจะปรึกษาบ้านนี้
เออ
พี่มันก็เป็นอย่างนี้วันก่อนมีเรื่องเครียดก็โทรไปหาเมฆพี่ชายมุกก็คุยกันวันหลังเอาเมฆมาคุยมั่ง
ใช่ เออ
ใช่
เออ
ค่ะได้ค่ะเอาเป็นว่าถ้าสมมุติว่าใครนะคะอยากปรึกษาความรักกับเรานะคะก็สามารถคอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะอะไรวะ
เออว่าทำไมถึงได้รักกันยาวนานขนาดนี้อ่ะถ้ามีคำถามใดๆก็ถามมาได้
ใช่ค่ะสามารถ คอมเมนต์มาได้หรือว่าอยากเห็นพี่วิกหรือมุกมาทำอะไรอีกอะไรอย่างงี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกไอเดียพวกเรามาได้เลยนะคะแล้วก็อย่าลืมติดตามนะคะช่องของมุก
เออ ค่ะ มุกวรนิษฐ์ก็จะมีพิกเล็ตมาเยอะมากนะคะยังไง
ชอบก้าวอ่ะ
กับช่องของ
ก็ฝาก พี่วิกเตอร์กำลังจะมาใช่ไหม
ยัง <laughs> กำลังจะมาเร็วๆนี้
โอเค
กำลังจะมาเร็วๆนี้
รอติดตามรอซับอยู่นะ
อุ๊ยเจออุ๊ยอะไรทำแบบ
ยังไม่มี
นั่นแหละ
<laughs> ยังไม่มี
ต้องมีท่านะพี่วิก
เราต้องมีท่า
แต่พอมาเจอวันนี้ปุ๊บเดี๋ยวกลับไปคิดละ
เออไปคิดก่อน
ถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์เยอะๆนะคะแล้วก็กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะกับแขกรับเชิญของเราที่น่ารักนะคะ
โอเค กอดฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ล่ะ
กอดเพื่อนด้วยกอดเพื่อนด้วยกอดเพื่อนด้วย
เดี๋ยวก็น้อยใจหรอก
ก็สองคน
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย กี่ปีแล้วว่ารวมๆแล้ว
อย่านับเลยไม่เคยนับด้วย
ห้าป่ะ ประมาณห้า
ไม่เคยนับกันด้วยไม่นับวัน anniversary ไม่มีอะไรทั้งนั้น
คือคู่เราไม่เคยนับเลยไม่เคยนับวันเพราะทุกวันมันมีความหมายอยู่แล้ว
อันนี้
อันนี้ละกันเดี๋ยวมุกกลับบ้านก่อน
โอเคได้
เดี๋ยวยังไม่ปิดยังไม่ได้ปิด
ปิด อ๋อยังไม่ได้ปิดคลิป
ประมาณห้าเกือบห้าใช่ป่ะ
เราเดินทางมายาวไกลมากๆเลยนะคะทุกคนก็ต้องรอดูกันต่อไปค่ะว่าจะเป็นยังไงนะคะแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวล
แต่ว่า 5 ปีก็ยังหวานมากอยู่
หวานแล้ว
เออ น่ารัก
ครับผมโรงงานน้ำตาล